สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC ชายใหญ่ที่เคารพรักทุกๆท่านเช่นเดียวกันนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจครับ เช้านี้นะครับ บรรยากาศตรงข้ามอู่เรานะครับอู่เราอยู่ด้าน ข้างรถ10 ล้อนะครับ นี่ก็ตรงข้ามอู่ก็จะเป็นโรงโม่หินนะครับโรงโม่หินนางรองศิลาทองนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเจ้ารถตักนะครับรถตัก SDLG นะครับ รุ่น L9868F นะครับ ตัวนี้ มาด้วยเครื่องยนต์ ร้อยเวยฉายนะครับ ขนาดเครื่องยนต์178กิโลวัตต์ หรือ เป็นแรงม้าก็อยู่ประมาณ238แรงม้านะครับ น้ำหนักตัวก็อยู่ประมาณ19 ตัน 950 โลนะครับคันนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดู มิติใหม่นะครับมิติใหม่แห่งการ ขนไม้ยูคาครับ เอาไม้ยูคาขึ้นรถแบบง่ายๆนะครับ ในยุค 5G นะครับ นี่นะครับ ดูครับท่านผู้ชม ว่าเขาทำกันยังไงครับ ไม่ธรรมดาครับผม ท่านใดที่อยู่ในสายนี้นะครับ รับเหมาตัดยูคานะครับโอ้โหสามารถนำวิธีการนี้ไปใช้ได้นะครับ รับรองครับไม่เจ็บปวดหลังแน่นอนครับ โอ้โห พละกำลังนะครับมหาศาลครับ ใหม่แกะกล่องครับผม ก็จะมีทั้ง วิศวกรผู้ควบคุมงานนะครับ แล้วก็หัวหน้างานนะครับ แล้วก็พนักงาน อยู่ข้างๆผมก็จะเป็นเจ้าดูซานนะครับ ดูซาน DX 225 LCA นะครับ น่าจะเป็นรุ่นงานหนักพิเศษนะครับ ดูจากสภาพบงกีแล้วนะครับ โอ้โห ดามมานะครับ ตัวนี้จะใช้ในเมืองนะครับ เกี่ยวกับไว้ตากหินโดยเฉพาะนะครับ จึงจำเป็นต้องใช้บงกีที่มีความแข็งแรงสูงนะครับ เพื่อจะรองรับ น้ำหนักแล้วก็ ของแข็งต่างๆนะครับ มันจะได้ใช้งานได้ทนทานนะครับ สังเกตดูได้จาก ล้อแท็กนะครับ เขาจะใช้เป็นแท็กแคบนะครับ ทำงานร่วมกันครับ ตัวนี้ก็ ขุด ตอนะครับ แล้วก็ อาจจะเกี่ยเข้า มุงกีตักของรถตักนะครับ ถ้าตัวไหนที่น้ำหนักมากๆนะครับ นี่ครับ แน่นอนเลยครับ โอ้โห โอ้ บุก ไปได้นะครับ ทุกพื้นที่นะครับ ระวังหินนะครับ ดูครับท่านผู้ชม แม่ ง่ายมากครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า
ระบบเกียร์ก็ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
เกียร์เป็นไงครับ
เกียร์มันจะเป็นแบบ kick down กด ตัวนี้ จาก ติดตั้งเกียร์ไว้เกียร์สอง เราจะเปลี่ยนเป็นเกียร์หนึ่งเรากดตรงนี้
เหรอ ไม่ต้องหมุนใช่ไหม
ไม่ต้องหมุน แต่ถ้าเราจะวิ่ง3-4เราค่อยหมุนเอา
อ๋อ
แต่ถ้าทำงานจริงๆก็เวลาเราตักหนักมันก็แค่เกียร์สอง
เกียร์สองใช่ไหมเกียร์สองนี่เหลือเฟือเลย
เกียร์สองเพื่อ
แสดงว่าพละกำลังมหาศาล
ก็ไม่มหาศาลเท่าไหร่
นะครับนี่คือมิติใหม่นะครับแห่งการ ขนไม้ยูคานะครับวงการ ขนไม้ยูคาต้องสั่นสะเทือนนะครับ ทีนี้ยกทีได้กี่ตันครับนี่
บุกี้มัน3 คิวครึ่ง
3 คิวครึ่ง
แต่ถ้าตักหินจริงๆมันก็จะได้อยู่ประมาณ5 ตัน 5 ตันถึง6 ตัน
3 คิวครึ่งตีไปคิวละประมาณตันครึ่ง เนาะได้ไหม
ฮะ
ตันครึ่ง3 ตัน
ตักหนึ่งบุกี้หนึ่งตักบุกี้หนึ่งนี่จะอยู่ถ้าว่าเป็นหินคุก จะอยู่ประมาณ5 ถึง 6 ตัน
ครับ
5 ถึง 6 ตันแต่ถ้าเป็นหินธรรมดาปกติก็ จะอยู่5 ตันพอดีเพราะบุกี้มันอยู่ประมาณ4 ตันกว่า
ครับ ตัวนี้ออกมาได้ นานยังครับนี่ใช้งานได้กี่วันละ
ออกเมื่อเดือนพฤศจิกา
ปีกา ก็ใช้งานประมาณ800กว่าชั่วโมง
ใช่
868 ชั่วโมงนะครับ น้ำมันเปลืองไหม
ไม่
ไม่เปลือง
2 วัน2 วันก็200กว่าลิตร270
มันอยู่ที่งานเนาะว่าเราจะตักขนาดไหนเนาะ
ใช่
แล้วคันเก่าล่ะคันใหญ่ๆอ่ะ
คัน L40 ก็สูสีกัน
ดูสีกัน
แต่ L40 บุ้งกีมันจะใหญ่กว่านี้
ตอนนี้มีตาชั่งไหมนี่
มีครับมี
อ๋อ ติดตั้งระบบตาชั่งเรียบร้อยนะครับตอนนี้ตาชั่งเรามาติดตั้งใหม่ใช่ไหม
ติดตั้งใหม่ติดตั้งใหม่
ครับ เที่ยงตรงไหมตรงไหมใกล้เคียง
แต่ตอน ฮะ
ตาชั่งน้ำหนักตาชั่งใกล้เคียงไหม
ก็ มันจะอยู่ 40% น่ะใกล้เคียงเขาใกล้เคียง 40%
40% นี่ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ
40% นี่ก็คือว่าใกล้เคียงก็คือว่าเป๊ะความเป๊ะของมันจะอยู่แค่ 40%
เหรอ
บางทีก็ขาดบ้าง
อืม
ขาดบ้างเกินบ้าง จะอยู่ประมาณนั้น แต่พูดถึงความคล่องตัว พละกำลังการยกตัวนี้จะไวมาก
ไวเหรอ
ไว
โดนใจวัยรุ่นเลย
โดนใจเลย
ถ้าสายไฟเกะกะก็เอาออกได้เลยนะ
ฮะ
ถ้าสายไฟข้างบนมันเกะกะก็เอาออกได้เลย อันนี้กี่ตันนี่
นี่ได้100 โลเอง
700 โล โอ้โห อ่ะไม่ไหวแล้วครับผม โอ้ นี่ครับ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆจากคนขับนะครับ คล่องตัวนะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับผมมองจากสายตาเนี่ยตัวใหญ่มากครับแต่บุ้งกีไม่ถึงกับใหญ่มากนะครับ ตักได้ประมาณ 5-6 ตันเนี่ย แต่รูปร่างตัวมันใหญ่พอสมควรนะครับ แต่ดูที่เพจนะครับน้ำหนักตัวอยู่ที่19 ตัน 950 โลนะครับ เหมาะสมครับพอดีครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ